พริกฮวาเจียวที่กำลังถูกคั่วอยู่ในกระทะส่งกลิ่นหอม เป็นเครื่องเทศของเมนูยอดฮิตที่กำลังได้รับความนิยมในประเทศไทย อย่างหม่าล่า ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือชาแล้วเผ็ด กินแค่คำแรกก็ชาไปถึงโคนลิ้น เมนูหม่าล่าปิ้งย่าง เป็นหนึ่งในเมนูที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม จัดอบรมให้ความรู้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดพิจิตร ในโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ชุมชนดีพร้อม เสริมสร้างความรู้ทั้งอาชีพ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ และแนะนำช่องทางการตลาด สามารถสร้างอาชีพใหม่ หรือเป็นอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว นอกจากนี้ยังเป็นเมนูที่ทำง่าย สามารถหาวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนมาดัดแปลงได้อีกด้วย
ก็เป็นอาชีพในเรื่องของเอาเรื่องของใกล้ตัวของแม่บ้านที่อยู่ในชุมชนนะครับ เป็นเรื่องของการทำน้ำพริกนะครับทำน้ำพริกหม่าล่านะครับ เพื่อให้ชาวบ้านได้มีแนวคิดในเรื่องของการประกอบอาชีพเสริม โดยใช้วัตถุดิบเนี่ยในชุมชนนะครับ เพื่อมาประกอบอาชีพอาจสิ่งแรกเนี่ยอาจจะทำในครอบครัวรับประทานกินกันเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะลองเอาขายในชุมชน เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ชุมชนก็มีการกระจุกตัวและมีตลาดชุมชนย่อย
เคล็ดลับจากเชฟชุมพลแจ้งไพร ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารไทยพร้อมทีมงานที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตอาหารเพื่อจำหน่ายเน้นย้ำว่าต้องคำนึงถึงคุณภาพและความปลอดภัยเป็นสำคัญ นอกเหนือจากความอร่อยที่ขาดไม่ได้
มีเคล็ดลับอยู่ ห้า อย่างเท่านั้นเอง คือคุณภาพวัตถุดิบ ซึ่งวัตถุดิบในชุมชนมีคุณภาพอยู่แล้ว สอง เครื่องปรุงการเลือกใช้เครื่องปรุงสำคัญ สาม ก็คือเลือก ต้องบอกว่าเรามีสูตรที่ได้มาตรฐาน อันที่สี่คือเทคนิคการใช้ความร้อนความเย็น การใช้ไฟ ที่ห้าคือต้องเขาต้องมีใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงนี้เป็นเคล็ดลับระดับ professional เขานอกจากจะได้กินอาหารที่ดีที่มีคุณภาพแล้วเนี่ยเอาไปต่อยอดในการทำธุรกิจในชุมชนได้ครับ
งานนี้ประชาชนชาวพิจิตรให้ความสนใจเข้าอบรมเป็นจำนวนมาก และต่างบอกว่าเป็นเมนูที่น่าสนใจ จะนำความรู้หลังจากที่ได้รับการอบรมไปต่อยอดในการสร้างรายได้ต่อไป
ไม่เคยทำเลยครั้งแรกเนี่ย ก็ดีอ่ะ ได้ประโยชน์ยังไงบ้างคะป้า ก็ได้ความรู้ ค่ะ ต่อไปเราก็จะได้มีอาชีพอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอยากขอบคุณเขาที่เขามาช่วยเรามาแนะนำทำให้เรามี ทำให้เรามีอาชีพได้
สำหรับโครงการพัฒนาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้ชุมชนดีพร้อม กระทรวงอุตสาหกรรมตั้งเป้าดำเนินการฝึกอบรมให้ครบ เจ็ดแสน ครัวเรือน ภายในเดือนธันวาคมนี้ เพื่อสร้างรายได้ฝึกอบรมอาชีพเสริมให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรรายงาน